สวัสดีค่ะ เดินตลาดนัด ไปตลาดนัด ซื้อไส้กรอกพี่น้อง ซื้อไส้กรอก บรรยากาศดีดี กินไส้กรอกตอนเย็น
ไปแล้วนะ ไม่อะ ไม่อยากกินอะไรเลย อยากนอนมากกว่า
ไปนอนเลย ไปนอนเลย
เรามาซื้อวิตามินไก่ต่อจ้ะ อารมณ์หนาววอยวอย ซื้อวิตามินจ้ะ อยู่กับตลาดจ้ะ อยู่วงเวียน คนก็หลายหลายพี่น้อง ซื้อของให้ลูกนำ ค่ะ มาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวมารีวิวของกันจ้า ซื้อหยังแหน่ ซื้อให้ลูกสาวกับลูกชายนะคะ มีอะไรบ้าง หลายอย่างอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ ก็เลยต้องซื้อหลายอย่างอยู่ อันนี้เป็นเสื้อลูกสาว จักบ่ฮู้ไซส์ลูกค่ะ ว่าจะเพิ่นใส่ได้บ่บุ ก็เลยเอาใหญ่ไว้ก่อน เป็นเสื้อแขนยาว อันนี้ให้ลูกสาวนะคะ นางสั่งเองเลย มันหน้าหนาวแล้วก็ซื้อให้เพิ่นแหน่ เพราะว่าที่เพิ่นใส่ก็คืออาจจะน้อยโพดนะคะ ก็เลยต้องซื้อใหม่นะคะ เสื้อแขนยาวของลูกสาว เดี๋ยวสิส่งเคอรี่ไปให้เพิ่นจ้ะ ประมาณวันพุธนี่ล่ะค่ะ ต่อไปตอนนี้ก็คือของลูกชายนะคะ ของลูกชาย ก็สิหนาแหน่พี่น้อง อุ่นๆ ลูกชายบ่ได้คุยกับเพิ่นดอก เพิ่นออกไปนอนนา แต่เพิ่นบ่ค่อยเรื่องมากดอกจ้ะ ลูกชาย เพิ่นใส่จั่งใดเพิ่นก็ได้ แต่ลูกสาวนี่ค่อนข้างที่จะเลือกแหน่ บ่ถูกใจก็คือบ่อยากใส่อะเนาะ ผู้หญิงอะนะคะ แล้วก็สิส่งเคอรี่ไปให้เพิ่น ให้เพิ่นได้รับไปแกะกล่องเนาะ มีอะไรอีก แล้วก็มีชุดนอน ชุดนอนคนละชุดจ้ะ ชุดนอนคนละชุด ใส่ได้บ่บุ ชุดนอนคนละชุดนะจ๊ะ โอเค นอนคนละชุด โอเค แล้วมีกางเกงเลกกิ้งให้ลูกสาว ลูกชายบ่ได้ซื้อกางเกงให้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีหลายอยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อให้ ก็ซื้อให้ลูกสาว เครียดบ่บุนี่ลูกชาย <laughs> ก็มีกางเกงในคนละสามตัวจ้ะ โอเค ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ